อืม
นะครับอ่ะตอนนี้เรามากันที่อดีตสมาชิกของ FT Island นะครับหลังจากที่เขาล่าสุดเนี่ยออกมาประกาศบอกว่าอ่ะ
ค่ะ
ใกล้จะแต่งงานแล้วนะ และที่สำคัญเนี่ยตอนนี้กำลังจะมีลูกแล้วด้วยนะครับ
อืม
แฟนคลับก็โอ้ตกใจกันใหญ่เลยครับ โอซองยอนนะครับหรือว่าโอวอนบินนะฮะอดีตสมาชิกของ FT Island นั่นแหละก็ออกมาประกาศทาง Instagram ส่วนตัวนะครับ บอกเขากำลังจะแต่งงานกับสาวคนที่เขารักเร็วๆนี้ ส่วนในตอนนี้เขาก็มีลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ซึ่งข่าวนี้ก็สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆเขาอยู่ไม่น้อยเลย เพราะไม่มีใครรู้เลยนะครับว่าเขาเนี่ยได้เป็นคุณพ่อแล้ว โอวอนบินเองนะครับได้โพสต์ข้อความลงใน IG ค่อนข้างยาวเลยทีเดียวครับ โดยเจ้าตัวเผยว่าเขาได้รับของขวัญสุดพิเศษเหมือนกับเป็นการมอบชีวิตใหม่ให้กับตัวเอง นั่นก็คือการมีลูกนั่นเอง ในระหว่างที่ทั่วโลกกำลังตกอยู่ในสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด -19 ส่วนในตอนนี้โอวอนบินเองกำลังจะวางแผนนะครับ สวมชุดเจ้าบ่าวเข้าพิธีวิวาห์กับสาวคนรักให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ โดยเขาเองบอกว่าเขาเนี่ยรู้สึกแย่พอสมควรสำหรับทุกคนที่ยังต้องเผชิญอยู่กับช่วงเวลาอันแสนยากลำบากนี้จากเจ้าโควิดนี่แหละ แต่ถึงแม้ว่าสถานการณ์จะดีขึ้นก็ตามนะครับ แต่โควิด -19 เองก็ยังคงกลับมาระบาดใหม่อย่างต่อเนื่อง ซึ่งตัวเขาเองก็สงสารลูกอยู่ไม่น้อยนะ ที่ต้องเกิดมาในยุคโควิดแบบนี้ครับ ในส่วนของคำประกาศนะครับ หรือการแถลงการแบบย่อๆของโอวอนบินที่โพสต์ลง IG ก็มีใจความประมาณนี้ บอกว่าผมจะแต่งงานเร็วๆนี้ ถึงแม้ว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดยังคงน่าเป็นห่วงอยู่ก็ตาม นอกจากนี้ผมยังได้รับของขวัญสุดพิเศษเป็นลูกน้อยนะครับ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว ผมเชื่อว่าลีโอ คนอาจจะงง เอ๊ะลีโอคือใคร
อืม
คือลีโอเนี่ยเป็นสุนัขที่เพิ่งเสียชีวิตไปของเขาเนี่ยนะครับเขาบอกว่า
ค่ะ
ได้ส่งชีวิตใหม่มาให้ผมได้รักและเลี้ยงดูอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนี้ผมจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ส่วนเรื่องของการวางแผนแต่งงานในตอนแรกผมวางเอาไว้นะฮะ ก็คือตอนแรกวางทั้งกำหนดการแต่งงานเลย แล้วก็พร้อมกับการถ่ายรูปพรีเวดดิ้งอีกด้วย แต่อย่างไรก็ตามสถานการณ์มันยังไม่อำนวย นะครับ และเขาก็ขอโทษบอกว่าเขารู้สึกแย่จริงๆนะฮะสำหรับแฟนๆของเขา เพราะว่าสถานการณ์หลายอย่างก่อนหน้านี้เนี่ยมันทำให้เขาเองต้องเก็บทุกอย่างเอาไว้เป็นความลับก่อนนั่นเองครับ
อืมแต่ไงซะก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ครับ ถูกต้อง ใช่